โยโยโยสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน ทุกคนคงเห็นกันมาแล้วใช่ไหมครับว่าเหล่าผู้กล้าหรือนักผจญภัย Hi-End ผ่านอะไรกันมามากมาย ทั้งการกอบกู้โลกของเราไว้ และการใช้ชีวิตในป่าการอดทนกับสภาพสภาวะที่โหดร้าย พวกเขานั้นก็ผ่านกันมาแล้วนับไม่ถ้วน และ challenge ในวันนี้ผมจะมาทดสอบความเชี่ยวชาญและชำนาญการของพวกเขาด้วย challenge สุดโหดของผม แต่ความจริงผมจะมาแกล้งพวกเขานั่นแหละ แต่ก่อนจะไปเจอเหล่าผู้กล้าหาญผมมีขนมดีๆมาแนะนำให้ทุกคนกันสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมัน และยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มและรสอื่นๆอีกมากมายสแน็คแจ็คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลยสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge ทดสอบของบอสเยลโล่
อะไรแล้วเนี่ย
นี่ก็คือเหล่าผู้กล้าของผมจะมาแนะนำตัวกันก่อนว่าเหล่าผู้กล้าในอดีตของเรามีใครกันบ้าง
มิสเตอร์เป็ด
เด็กหญิงหนูม่วง
เด็กเป้า อะไรอ่ะ
มาไงเนี่ย
เออเออใครอ่ะ
มึงไงเนี่ยมึงไม่ใช่นักผจญภัย Hi-End นะเว้ย
ใครนักกงนักการพี่เมย์ส่งมา
ใครเอามันมา
อ๋อ
อ๋อเป็นตัวแทนว่างั้น
ถูกส่งมานี่เองแล้วนี่ใครฮะ
น้องก๊อต
โอ
ใช้คำว่าได้เนาะ
้
และนี่พี่ชายผม
สวัสดีครับสารวัตรแปรครับ
นี่ และทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าพวกเราเนี่ยผ่านบททดสอบและที่อันตรายมากมายไม่ว่าจะเป็นผีดงผีดิบผีป่าพายุฝนเราผ่านมาหมดแล้วและในวันนี้ผมจะมาทดสอบว่าทุกคนนั้นยังมีความแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่า
ได้หมดตอนนี้ใช่ แข็งแกร่งอยู่แล้ว
ไม่อะพี่ลาออก
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่
ทำไมอ่ะ
จะเอาอะไรพี่เรียนมาให้เล่นแน่
เฮ้ย ไม่
กลัวจังวะ
บททดสอบมันง่ายๆโอเคพร้อมไหม
อ๋อ
แต่ผมจะมีอะไรจะบอกอันนี้ผมพูดจริงๆนะคลิปนี้ผมลงทุน
เฮ้
เฮ้ย
ย
คลิปนี้ถ้าใครคะแนนมากสุดแล้วก็ได้รางวัลไปผมจะมีถ้วยเกียรติยศให้ทุกคนด้วย
เว้ยเขามีรางวัลด้วยไม่เหมือนช่องพี่ปื๊ด
วันด้วยว่ะ
โห
เลย
ไอ้ถ้วยถ้วยเกียรติยศสั่งทำมาอย่างดีด้วย
เฮ้ย
จริง
เอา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 ต้องชนะให้ได้แล้วนี่นี่ส่งนี่
โอเค
มันขยิบตาทำไม
โอเค โอเคมาสามสองหนึ่งลุยกันเลยภารกิจที่หนึ่งทดสอบความแม่นยำซึ่งเราจะโยนไข่ไก่ปลอมให้เพื่อนหม่งพร้อมๆกันนับแต้มภายในสามสิบวินาทีใครหม่งได้เยอะสุดจะได้หนึ่งคะแนนโดยห้าวินาทีสุดท้ายทุกคนจะโดนไข่ไก่จริงใครที่หม่งไม่โดนก็ไม่เลอะแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาต้องหม่งแน่ๆและ
ขยิบตาอะไร
challenge ที่หนึ่งกับบททดสอบความแม่นยำทุกคนจะต้องหม่งไข่นะครับทุกคนภายในสามสิบวิ
ได้มาดิ
หม่งเยอะก็ได้ขนาดไหนฮะ
พร้อมแล้ว
อะไรเป็นไร
มีการทำร้ายคู่ต่อสู้
มงไข่มีคนมงไข่เมื่อกี้ คิดว่าโดนต้นขาหมกไปเต็มหัวเลย
ใครเนี่ยคนละใครเนี่ย
มันเป็นนูนๆอยู่ตรงหัว
อะไรนะ
มันเป็นนูนๆอยู่ตรงหัวเลย
ดูดิหัวโตไหม
โอเคภายในสามสิบวิถ้าเกิดใครโมงใครได้เยอะสุดเดี๋ยวคนที่โยนให้เขาจะเป็นคนนับคะแนนมาให้นะในใจแล้วเดี๋ยวใครนับได้เยอะสุดคนนั้นจะได้คะแนนในรอบนี้ไปโอเค
โอเค
สาม สองหนึ่งเริ่ม
โอ้ยเจ็บอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้โหกูเชียว
เออ
สี่
เฮ้ยโยนโยนเสยโยนเสย
เร็วเร็ว เฮ้ยโดนทุกดอก
เออ
เท่าไหร่นะนับเลยนะ
เออ เออ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เอ้ยได้
ผมก่อน
คือทุกคนตั้งใจเล่นมากเลย
เก้า แปด
เอาเหรอ
เจ็ด หก
เออ
ห้าวิสุดท้ายห้าสี่
โอ้โห
ได้
สาม หนึ่งหมดเวลา
อะไรอ่ะ
โอ๊ยเต็มหน้าหนูเลยเรียกว่าไอ้เพิ่ม
เพราะว่า ผมบอกแล้วด่านนี้ทดสอบความแม่นยำ
เดี๋ยว
โอ้
หัว
กากบาท
อันนี้ไม่แตกอะโดนหัวเต็มๆเลย
ไหนไข่ต้มหรือเปล่าวะ
จริงเหรอ เออแตกแล้ว ได้คะแนนแล้ว
โอเค
เพราะไปมาร์กหน้าตอนเนี้ย
สำหรับด่านบททดสอบแรกก็จบแล้วเรียบร้อย
เฮ้เฮ้เฮ้ยังแกละโอเคกลับบ้านได้ทุกคน
โอเคเรามาสรุปคะแนนเมื่อกี้หม่งกันไปได้คนละเท่าไหร่
พี่ปืนก่อนเลย
เมื่อกี้สิบเจ็ดเออ
สิบเจ็ด
เฮ้ยสิบห้า
เฮ้ย
สิบห้า
เฮ้ย
สิบสามเองมั้งยี่สิบครับตัวตึง
เฮ้ย โอ้โห ผมได้แค่สิบสี่
ผมนี่โดดบก
โอเคถ้างั้น
มา
ในด่านแรกพี่แปรได้คะแนน
ชนะแล้วใช่ไหม
ยังยังไม่ชนะ <laughs> ยังไม่ชนะ
ถ่ายลิ้นไก่อยู่ไหมล่ะ
คนที่
โอเคและในบททดสอบที่สองนะครับทดสอบสมาธิและความอดทน
โอ
โอ้
้
สมาธิ
ทุกคนจำกันได้หรือเปล่าสภาพอากาศที่มันดุเดือดดุดันที่เราผ่านพ้นกันมา
จำได้
อ่า
วันนี้เอาแค่ความอดทนและสมาธิพอ
โอเคถ้าเรื่องสมาธินี่ไว้ใจฉันได้เลยเพราะว่า
เฮ้ยความอดทน
สมาธิ
ฉันนั่งสมาธิใต้ต้นโพทุกวัน
โอ้
พ่อเลยพี่อะไรพี่
พระพุทธเจ้าหรือเปล่า
หลัง
เห็นหน้าพี่ก๊อฟเลยว่าเป็นพระสิทธัตถะขึ้นมาทันทีเลยอะ และในบททดสอบนี้เราจะให้ทุกคนนะครับใช้แก้วน้ำตักน้ำประจำสีตัวเองเพื่อไปเติมในเหยือกฝั่งตรงข้ามโดยจะมีอุปสรรคก็คือเครื่องนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อไฟฟ้าใครที่เติมน้ำได้ปริมาณมากสุดในเวลาหนึ่งนาทีจะเป็นคนที่ได้คะแนนในรอบนี้ไปโอเคสำหรับบททดสอบนี้พวกคุณเลือกกันมาก่อนแล้วใช่ไหมใครจะเริ่ม
จริงไหมยังไม่ได้เตะก็คือแขนขาอ่อนหมดแล้วตอนนี้
อันนี้คือคู่แรกที่จะเล่นนะครับเราจะเล่นทีละ
โคตรน่ากลัว
เสียวไอ้เสียว มาเริ่มเลย
เราจะเล่นทีละคู่โอเคอ่าเด็กปั้นแล้วก็mr.pued แข่งกันก่อนนะใครทำเวลาได้เอ้ยทุยใครทำปริมาณน้ำได้ดีกว่า
มีเวลาจับใช่ไหม
มีเวลาจับไปในหนึ่งนาที ถ้าเกิดใครทำได้ดีกว่าคนนั้นได้คะแนนในรอบนี้ไปโอเคและอันนี้ตำแหน่งนี้ผมผมบอกไว้ว่าอยากติดตรงไหนติดกันได้เลยตามสบายพร้อมนะถ้าเกิดพร้อมเดี๋ยวเราเปิดเปิดเครื่องไว้ก่อนเปิดเครื่องไว้ก่อนเด็กปั้นมานี่
โอเคมาดิ พร้อม
อ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเปิด
เอ้ยแล้วแล้วไอ้นั้นเปิดผมก็เปิดก่อนเขาสิ
เอาไอ้ทำไมเสียงเองแผ่วอ่ะมันแผ่วอ่ะ
เสียงไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อกี้
เอ้าไอ้แล้วมันปิดทำไม
มันเอากูไม่ได้ปิดอะไร
โอ้ยขี้โกงเลยเนี่ย
ปิดทำไม
เฮ้ยมันมีกี่ระดับเนี่ย
เออขี้โกง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค standby เปิดกดให้กดให้เด็กบ้านหน่อย
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
ถ้าเกิดเริ่มปุ๊บคือจับเวลาเลยนะ
กดปุ่มไหน
กดปุ่มบวกกดปุ่มบวกยังยัง
มาแล้ว
พร้อมนะสามสองหนึ่งไป
เฮ้ยเอาแค่หนึ่งก่อนเหรอ
มันไม่สั่นเลยเหรอ
มันตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก
งั้นก็เพิ่มเลย
มันตุ๊กติ๊กเอ้ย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  อันเนี้ย อันนี้มัน
เลขอะไรเลขอะไรเลขสอง
อันนี้ไม่โดนว่ะ
เลขสอง
ทำไมไม่โดนวะ
เฮ้ยมันยังเบาอยู่เปล่า
เฮ้ยทำไมมันเบาอ่ะ
เออเลขสาม
เดี๋ยวจะแขนมึงเป็นไร โอเคหยุดก่อนหยุดก่อน
โอ้โอ้ช้าช้าช้า
โอเค sample sample พอพออยู่นิ่งอยู่นิ่ง โอเค
เฮ้ยจ๋า
อุ้ยแต่เมื่อกี้จับตรงนี้อ่ะของไอเด็กปั้นสั่นเลย
จริงเหรอ
มันตุนตุนตุน
เดี๋ยวไปจับแกะจับกล้ามเขาดิ
ไม่ใช่
เมื่อกี้แค่ sample นะครับเราจะเล่นกันด้วยโหมด message คือโหมดนี้ปั๊บโหมดที่สองนะแล้วเล่นโหมดที่สอง
อ่านว่ามาสาด
เออมาศาสตร์สักอย่างอ่ะ
แปลว่านวดอะเนาะ
ใช่อ่ะเตรียมจับเวลานะครับผมถ้าเกิดกดแล้วเริ่มได้เลยพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่มเริ่มกันได้เลย เด็กปั้น เด็กปั้นเริ่มจับน้ำก่อน
เอาเร็วตามเขาเร็ว
ไป
เอามันไม่ลงแล้วน่ะเล็งดี
ๆเฮ้ยปืนตั้งใจดิปืน
ๆเอา มันอยู่ตรงนี้
อ่ะแอนกูจ้า
เก่งนักเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ไป
อย่าโอ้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  โอ้ปวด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 โอ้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 
โอ้ เอา
โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บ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  โอ้เจ็บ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 
สามสอง
อ่ะ โอ้ ปวด กูเป็นหมันไหมเนี่ย
คลิปนี้ได้เห็นคนเป็นกระแส บายภาพเยอะมากบายภาพคืออะไร
กายภาพเหรอ
บายภาพบายภาพ
โอเคเมื่อกี้เราได้ดูการ sample การแข่งไปที่เรียบร้อยแล้วด่านนี้โมฆะ
อ้าวยังจริงเหรอ
ล้อเล่นเรามาดูน้ำของฝั่งทั้งสองทีมกันบ้างผมมองว่าปริมาณเท่ากันเป๊ะ
เฮ้ยแต่ผมว่าของผมเยอะกว่า
ใช่เหรอมาเอาอะไรมาวัดเนี่ย
พี่ปื้นลองสังเกตตรงนี้
เฮ้ยของพี่ปืนล้นออกมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาหาแต่
ไม่เอออันนี้ทำเวลาได้ดีกว่า
ใช่ทำเวลาได้ดีกว่างั้นพี่ปืนไม่ได้กันแล้ว
อ้าว
โดนช็อตฟรี
กลัวเป็นหมันมาก
เราต้องแอบเปลี่ยนกติกากันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไวเกินไปเราจะใช้แค่แก้วเดียวเพราะว่าเมื่อกี้มันเร็วไปจบเร็วไปแต่ว่าเราจะใช้สองมือเหมือนเดิมนะเราจะเปลี่ยนมือถ้าเกิดเราเราปวดข้างนี้เราก็เปลี่ยนมือมาจากข้างนี้แต่ว่ามันยังช็อตอยู่ตลอดเวลานะคู่ต่อไปเป็นผมและพี่ก๊อตพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอ่ะอันนี้อันนี้หมดไหนหมดไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้เขาบอกกล้องเขาบอกกล้อง เขาบอกกล้องไอ้เร็ว
เอาเลยเอาเลยมาแล้วอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาดิ
สามสองหนึ่งเริ่ม จับเวลา
เอาพี่ก๊อตเร็ว <laughs>
ได้
บอสเขาได้รอบนึงแล้วบอสยังไม่ได้เลยเนี่ย ไม่โดนด้วยไม่ลงเนี่ย
กูเป็นง่อยเหรอ
ไอ้เจ้า
บอสไม่ลงเลยเมื่อกี้มันไม่ลง
แล้วพี่บอสหนึ่งนาทีสองคนนั้นมันเก่งจังวะ สองมือสองมือสองมือ
นิ้ว
ดูดูสภาพ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เร็ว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  นี่ดูท้ายจะครบหนึ่งนาทีแล้ว กูมือกูเป็นไงเลย ไอ้พี่ก๊อตทำไมได้เยอะจังวะ พี่ก๊อตก้าวสุดท้ายพี่ก๊อต
เฮ้ยเล่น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 
ปิดปิดปิดเร็วปิดเร็ว
มันเอานิ้วก้อยเอานิ้วหน้าไป
รอบนี้ก็เห็นชัดๆนะครับสรุปคะแนน
ในรอบของพี่ก๊อตกับไอ้บอสคนที่ชนะก็คือพี่ก๊อตเพราะว่าได้เยอะกว่า
ตีหญิงแก่ง
มือชาด่ะ
แล้วเมื่อกี้หนูทำของพี่ก๊อตหกด้วยนะแต่พี่ก๊อตก็ยังชนะ
ใช่หนูหกเหรอ
ไม่
นิ้ว
มือมันไปพันเลือดโดน
เราอยู่ฝ่ายไหนเราอ่ะมา
ยังยังยัง
เตรียมตัวนะ
ไม่ต้องเบอร์สองไม่ใช่เหรอ
เจ้าเบอร์สองเลยเหรอ
เบอร์หนึ่งก็พอ
สองเลย
สองไป
ก็รีบเล่นสิ
เย้ไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ของพี่แป๊ะเบอร์หนึ่ง
ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหว
โอ้ชิตโอ้ เอาของแป๊ะเบอร์สองดิ
พี่แป๊ะต้องเบอร์สอง
โอ้โอ้
จะหมดเวลาก่อน
เร็วเร็ว
โอ้ โอ้
คิวก็ไปนู่นแล้ว
เก้าแปดเจ็ด สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
เออเก่งมาก
เย้
ไม่
ยอดจับมือ
พี่เป้ทำไมพี่เป้เหลือแค่นั้นอ่ะไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้า
บอกแล้วอย่าไว้ใจแก๊งนี้ปิดเองดีกว่า
แกออกแกออก
แม่จ๋า
แม่จ๋า บอกแล้วให้ปิดเอง
ดิ้นดุหล่นดุไหล
โอ้ยจะไอ้เหี้ยเอ้ย
ตกใจเย็นเย็นเย็น
โอเคสรุปคะแนนไหมและในรอบนี้คนแรกคะแนนก็คือนุ้งมัว ภารกิจที่สามพละกำลังเป็นหนึ่งซึ่งเราจะให้เหล่าผู้กล้า Hi-End จับฉลากหาคู่เพื่อที่จะเล่นชักกะเยอร์แต่อุปสรรคก็คือพื้นสุดลื่นเนอะนะ สำหรับด่านสุดท้ายนะครับผมบททดสอบสุดท้ายชักเขย่อบนพื้นสุดลื่นโอ้โห
โอ้
อันนี้อาจจะ soft แต่ว่าต้องสุ่มกันว่าพละกำลังใครมากกว่ากัน
อ่า ไว้ใจฉันได้เลยขนาดเกมที่มีสมาธิฉันยังชนะเกมนี้ไว้ใจเรื่องชัก
ชักอะไร ลำบากกูเซ็นเซอร์อีก
ขออย่าโดนพี่ก๊อตแล้วกัน
โอเคแล้วจะจับฉลากสุ่มคู่ที่จะเล่นชักเขย่อกันเองและคู่ที่หนึ่งจับ
ใครคู่แรกใคร
มิสเตอร์เปิร์ด
กับใคร
เฮ้ย
เจอใครเจอใคร
กับใคร
เจอกับ
อยากเจอจังเลยอ่ะ
ขอร้องอะไรอย่าพี่ก๊อตเลยกูอ่ะ
อันนี้เดานะสุ่มนะ ก็เจ
โอ้ โอ้ยซื้อหวยไม่ถูกกูเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวอ้อยให้
อุ้ยอย่าอ่อยสิ
นะทำไมล่ะ
อย่าอ่อยสิเดี๋ยวปื๊ดเคิม
เดี๋ยวใครเดี๋ยวใคร
และคู่ที่สองหนูม่วงกับลู
กับใคร
จะข่มใครวะนี่ทีนี้
เจอกับ
กับ
เอาดีๆเด้อ
เจอกับน้ำมันอีกซะละ
เอาสุ่มมาที่อี
เฮ้ยไหนขอจับได้ไหม
ยัง
สีใดผู้ใดเนาะ
มิเตอร์แปะ
มิสเตอร์แปน โดนนะ
พี่พี่แพ้
เพราะฉะนั้นผมกับเด็กปั้นจะต้องแข่งชักเขย่อกันผมมึงตายแน่
เฮ้ยรู้หมดเลยหรือเปล่าอ่ะ
พี่แพ้
ทุกคนมาดูไซส์ดิ ดูไซส์ดิอ่ะ
ไม่มีใครเท่าเทียมกัน อะไรวะ
โอเคแล้วการแข่งขันได้เลยและกติกาของชักเขย่อทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้ว และทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าซองสแน็คแจ็คของใครเลยเข้าเขตไปก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะทันที
แต่
พร้อมไหมครับ
ยังไม่ลื่นพอ
แค่นี้มันก็ลื่นพอแล้ว
ใส่ตรงมือเออ
อืมอ่าเติมพลังเติมพลัง
เออ แล้วไม่เติม
ได้ไหมคิดว่าสู้ไหวไหม
โอ้โห มา
สู้ไหวไหม
ไว
เออคิดว่าไหวไหม
ไว้โอ้โห มีพลัง
เลย
เดี๋ยวกรรมการก็อยากกินด้วย
อืม
อืมพอไหม
พร้อม
สามสองเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหมยังไม่ตั้งตัวเมื่อกี้ขอเอาใหม่อีกรอบนึงขอแก้ตัวอีกรอบนึงเมื่อกี้กูไปยังไงวะมองไม่ทันเลย
ไม่ เมื่อกี้ไม่เหมือนคากาเยอร์เมื่อกี้เหมือนจูงควายเข้าคอก
มันเร็วไปไหมมันเร็วไปหรือเปล่า
ด้วยความที่พี่ก๊อตแรงเยอะและไอ้พื้นมันลื่น
อ่า
แล้วจะสู้ยังไงวะเนี่ยกูเนี่ย
ไม่ พี่ก๊อตอะโกในการนั่ง แล้วยืน
พี่ก๊อตต้องยืนดิ
เอาได้
เออพี่กรณ์ไปนั่งทำไมอ่ะพร้อมนะสามสองเริ่ม เฮ้ยเฮ้ยแล้วแหละ
เอา
จังหวะนี้ค่ะมิตรพุทธดึง
เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดภาพไปฝั่งของพี่ก๊อต
คนลื่นเลยคนลื่นเลย
ผูกคอผูกคอเออค่อยเหมือน
กูก็ดูไว้สิ โอ้โหเอากูมาทำไมเนี่ย
เรียบร้อยโอเคเป็นไงบ้างครับแต่เมื่อกี้บอสมองว่ามันสูสีมาก
สูสีเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้จังหวะที่พี่ดึงอ่ะดึงมาแบบสุดแรง
กูมองว่าทำไมกู เฮ้ย จริงเหรอ
พี่ก๊อตแบบแขนแทบหลุด
โว้
แต่เมื่อกี้พี่ก๊อตอ่ะกระดูกแขนนี้ มันกระเด็นไปเลย
เอาแค่กระตกใช่ไหม เอากูมาทำไม
โอเคแล้วรอบรอบนี้พี่ก๊อตได้คะแนน และในราวที่สองจะเป็นคู่หนูม่วงและน้าของเขามิสเตอร์แปะ
เฮ้ยไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
พร้อมหรือยังพร้อมถามความรู้สึกครับคิดยังไง
นะ น้าแปะเจ้าตายแน่
นี่ ไอเต่า
ถึงจะเป็นหลานก็ยังเหอะผมก็ไม่เคยทรยศมัน เฮ้ย
มาดิ
อะไรวะ
มีแต่มันทรยศผม
โอเคสามสองเริ่ม
ดึงไปหนู
ไป
ทุกขอให้ลูกได้ด้วยเถิด
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมันกูจะไปไอ้หนูดึงไป
อันนี้ยอมเหรอยอมแพ้หรือไง
ไปเยี่ยม
ไอ้หนูดึงไป
โอ้โห
ไปเลย
โอ้โหไปแรงโคตรเยอะ
ได้เปรียบไอ้หนูได้เปรียบได้เปรียบ
ไปแรงโคตรเยอะเลย
ได้เปรียบ
เฮ้ย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยไปไปพี่
มันจะเลยไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 พี่แป๊ะอย่าพลาดล้มนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าพลาดล้มนะดึงมาเออ
หนูสู้ๆ
กระชากมันกระชากมันเออเออกระชากเอง
เฮ้ยสู้ๆว่ะ
กระชากเองเออ
เออเออ
เออ ไป
แม่แม่
และในรอบนี้พี่แป๊ะได้คะแนน
พี่แปมพี่แปมไม่อ่อยให้หนูหน่อยเลย
ปล่อยให้แล้วช่วงแรก
ไม่มันไม่เหมือนกันพี่แปมเขาดูยอมพื้นมันลื่นนะ
และรอบนี้ผมแข่งกับเด็กปั้นที่อเมและอูส่งมา ผมจะล้างแค้นเอง
มา
โอ้โหมึงใส่เกงในทำไมเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยคิดว่าสู้ไม่ได้ไหมอะ
ไม่ยัง เอาความจริงนะ ขอชนะเถอะ
ถึงกับไหว้เลย
เอามา
มา
ถ้าเองผ่านบททดสอบได้เองก็คือนักอะไรนักผจญภัย Hi-End เย้
เย้
พร้อมไหม
สู้เขาให้ได้ไอ้หนุ่มไป
สู้ๆนะไปสามสองหนึ่งเริ่ม
เริ่ม
เฮ้ย
เอาไว้ดึงไปโอ้โหเฮ้ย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 
โอ้ไอ้แรงมันเยอะ ไอ้นี่แรงมันเยอะ
เฮ้ยนี่สู้ตาย
บอสจะไม่ยอมนะไอ้นี่มันบ้าพลัง
ไอเด็กฟันมันสู้ตายเว้ยโอ้ย
เฮ้ยบอสสู้เขาเว้ย เฮ้ยบอสบอส
ไอ้
เดียว
เฮ้ยชนะจริงไหมเนี่ย
เอ๊ะอะไรวะ
แค่นี้เหรอ
เออ
จบแล้ว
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 โอเคผมได้คะแนนไปรวบรวมคะแนนกันและเรามาสรุปคะแนนกันเกมทั้งสามเกมผมทำได้หมดสิบหกคะแนน
ของฉันได้เท่าไหร่วะ
เยอะสุดเหรอ
นี่เยอะไม่หมายถึงกูได้แค่สิบหกนะ
มายืนแอคทำไมแล้วใครชนะเนี่ย
โอเค และพี่ปืนได้สิบเจ็ดคะแนน
ว้าย
เด็กบ้านได้สิบแปดคะแนน
เยอะกว่าพี่ปืนอีกทีนี้
โอ้โหมันเยอะกว่ากูคะแนนเดียว
พี่ก๊อตได้ทั้งสามเกมสิบเจ็ดคะแนน
โอ้ย
เอา
แล้วก็หนูง่วงได้ไปทั้งหมด
ไม่ได้คะแนนเลย
สิบแปดคะแน
เย้
นและคนที่ได้มากที่สุดในวันนี้และผมที่เอารางวัลคือมิสเตอร์เป้ยี่สิบเอ็ดคะแนน
อุ้ยเท่าเด็กปั้นเลย
ได้ปั้นดามันได้อะไรเนี่ย
ยินดี
ทำไมวันนี้เขามาตึงเขามามาเข้มจังวะพี่เป๊ะวันนี้
ได้ไม่รู้ เออ
ผมของแท้วันนี้ผมบอกเลยว่าผมของแท้ ไหนวะรางวัลอยู่ไหน รางวัล
ถ้วยเกียรติยศ
ในรางวัล
เจ้า
เอ้ยมีถ้วยด้วยสั่งทำพิเศษเลย
กาไก่
อ้วย
โอ้
ตาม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 
ตามตามตาม เอาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ถ้วยกาไก่
ใช่
ถ้วยอ่ะใช่
ถ้วย
ไอ้ไก่
และอันไหนมันเกียรติยศตรงไหนวะไอ้ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้าบาทซะด้วย
ยี่สิบเก้าบาท
แล้วราคาด้วยนะจากเอาไปไหนแล้วล่ะนี่เหรอถ้วยมึงอ่ะ
ไอ้บอส สุดยอดไหมเห็นชอบกินแบบว่าผักอะไรเงี้ย
เห็นพี่เขาเห็น
ไม่แต่เขา
อ๋อ
พี่ชอบกินสุกี้หม้อรวมอ่ะ
แต่เขาไปลงทุนกับ ไอ้พวกนี้นะเกมหลายๆเกมที่ผ่านมานะ
อืมเฮ้ยแต่ไม่น่าพอนะถ้ากินผักใส่แค่เนี้ยต้องไปกะละมัง
อ๋อ
อันนั้นหมูเลย
ก็พอแล้ว
อันนั้นน่าจะหมูแล้วแหละ
โอเคช่างมันจบแล้วครับสำหรับสามบททดสอบในวันนี้ทุกคนสุดยอด
เย้
เฮ้ยโดีใจมากเลย อย่างน้อยอ่ะคิดในแง่ดีคือ ผมก็ยังมีรางวัลกลับบ้านไง คนอื่นมาเปียกฟรีเปื้อนฟรีไง
โอเค แล้วก็อย่าลืมติดตามเพื่อนๆของพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะจากกันไปแล้ว แต่อย่าลืมฝากสแน็คแจ็คด้วยครับผมกับขนมดีของคนดี อยากให้ทุกคนได้ลองสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลือง อร่อยกรอบมัน และยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสี <laughs> ซองสีน้ำเงินรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มสแน็คแจ็คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลย สุดยอดโอเคสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีโอเคลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามทุกคนด้วยเอาเอาเอา
พี่ก็ร้องเก่งซะเหลือเกิน
เอา